สมัยที่ป้าเกิดมา ผู้คนไม่มากอย่างนี้ ไม่มีรถไฟฟ้า ไม่มีรถ MRT จะมีก็แต่รถไฟ รถเมล์สองแถวมอไซค์สบายสบายไม่เห็นต้องต่อคิว แต่ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไป ต้องขออภัยที่ป้าตามไม่ค่อยทัน ก็ยุคสมัยนี้เปลี่ยนเร็วขึ้นทุกวัน ป้าตามไม่ทัน ไม่ทันหรอกหนู ก็ป้าไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ และป้าไม่คิดว่ามันจะใหญ่โตอะไรนักหนาก็ป้าไม่รู้ อย่าถือป้าเลยนะ คิดซะว่าป้าเป็นญาติผู้ใหญ่ ให้เว้นป้าไว้คน ก็ป้าไม่รู้ ไม่รู้จริงๆก็ป้าไม่คิดว่ามันจะใหญ่โตอะไรนักหนาก็ป้าไม่รู้ อย่าถือป้าเลยนะ คิดซะว่าป้าเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่ เว้นป้าไว้คน เอาไว้คน สวัสดีครับป้า